พร้อมเนาะ
ไอ้นักข่าวเลยใช่ป่ะไฟ
อ่ะพี่แชมป์กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นที่เราโพสต์ไปเมื่อ
<laughs> ครับผม
ที่ผ่านมามันคือยังไงที่ไปที่มามาฟัง
ก่อนอื่นผมขอ ชี้แจงก่อนเพราะว่ากลัวคนเข้าใจผิดคือเรื่องนี้กับเรื่องที่คุณพ่อเคยรถชนนะครับในอดีตที่ผ่านมาคนละเรื่องเลยนะครับผมเป็นคนละเรื่องกันไม่เกี่ยวกันเลยครับผมแล้วก็ตอนนี้คือคุณพ่อผมป่วยเป็นมะเร็งครับครับผมระยะสุดท้ายครับ ใช่ใช่ครับผมก็ ค่อนข้างเครียดนิดนึงครับช่วงนี้ครับผมครับแล้วก็ผมก็เลย ต้องขายสิ่งที่แบบเรารักครับครับเพื่อเอาเงินมาเตรียมไว้เพื่อจะรักษาคุณพ่อครับ ใช่ใช่ครับ
อันนี้เป็นรับตัวตรวจเจอตอนไหนยังไงบ้าง
ตรวจเจอคือตอนแรกอ่ะคุณพ่อปวดหลังครับปวดหลังบริเวณคอเนี่ยครับ ครับแล้วก็ ปวดมาเรื่อยๆครับแต่ว่าไม่หนักมากแล้วอยู่ๆอ่ะ มันเหมือนแบบอยู่ๆก็หนักมากขึ้นมาเลยครับเหมือน ใช่ก็เลยไปตรวจจะไปผ่าคิดว่าเป็นกระดูกทับเส้นประมาณนี้ครับแล้วก็มาตรวจละเอียดที่โรงพยาบาลครับ ครับผมแล้วก็คุณหมอก็บอกว่าคุณพ่อมีก้อนเนื้อที่ปอดครับผมแล้วก็ไปเจาะก้อนเนื้อไปตรวจตาม step ครับ แล้วก็ได้ผลว่าคุณพ่อเป็นมะเร็งครับผมก็คือตอนนี้มะเร็งก็อยู่ในขั้นไม่เรียกว่าขั้นสุดท้ายดีกว่าเรียกว่าขั้นลุกลาม
มัน
ครับแพร่กระจาย
เป็นมะเร็งส่วนไหน
ที่ปอดครับมะเร็งที่ปอดแล้วก็แพร่กระจายไป
ก็คือกระจายแล้ว
ที่บริเวณกระดูกตรงคอครับ
กระดูกสันหลัง
ใช่ใช่ก็เลยทำให้ปวดมากครับ
ค่ะ
อ่ะพี่ขอถามจากอุบัติเหตุครั้งที่แล้วจนมาตรวจเจอมะเร็งมันใช้เวลากี่ปี
ปวดมาก ครั้งที่แล้วอุบัติเหตุตอน ปลายปี 2020
ค่ะ
ครับผมแล้วก็เพิ่งตรวจเจอก็คือต้นปีที่ผ่านมาเลยครับครับผม
อืม
ก็ปีนี้ปี 2024 เนาะ
ค่ะ
ประมาณ3ปีครับประมาณ 3ปี
อืม ตอนนี้สุขภาพคุณพ่อเป็นยังไงบ้าง
ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับพี่ใช่ใช่
ขออนุญาตถามคุณหมอเขาบอกไหมว่าอาการหรือต้องดูแล
ต้องยังไงบ้าง
ต้องรักษายังไง
ก็ตอนนี้ก็ คือ อยู่ที่ขั้นตัดสินใจครับ ว่าคุณพ่อจะรักษาต่อไหมครับพี่เพราะว่า บางวันคุณพ่อก็ใจสู้ว่าแบบเราจะยอมไม่ได้นะครับผมก็ลุกขึ้นมาทานข้าวแล้วก็เดินเล่น สวนหน้าบ้านนะครับแต่ว่าบางวันก็คือค่อนข้างห่อเหี่ยวครับผมก็คือ นอนทั้งวันแล้วก็ไม่ค่อยทานข้าวครับ
อันนี้รักษาตัวอยู่ที่ไหน
อยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีครับ
ซึ่งตอนนี้คือแชมป์
ครับผม
มีการตัดสินใจไว้คร่าวๆไว้ยังไงบ้าง
คือตอนเนี้ย คุณพ่อผลตรวจเลือดมาครับก็คือร่างกาย ยังแบบไม่แข็งแรงพอที่จะให้คีโมครับ ใช่ใช่ก็ ต้องให้คุณพ่อทานข้าวเยอะ ประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์แล้วไปตรวจใหม่ครับครับแต่ทีเนี้ย ครับ โทษทีนะครับ
ไม่เป็นไร
แต่ทีเนี้ยผมก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณพ่อครับ
อืม
เพราะว่าเขาปวดมากจริงๆแบบปวดจนแบบต้องให้มอร์ฟีนที่เป็นเม็ด
อืม
ครับแล้วถ้าผ่านไปแป๊บนึงแล้วยังไม่หายก็ต้องให้มอร์ฟีนที่เป็นน้ำเพิ่มอะไรเงี้ย
ในส่วนของคนรอบข้างกำลังใจให้กันยังไงบ้างกับคุณพ่อด้วยและกับครอบครัวเราเองด้วย
ครับก็ ก็ ก็พยายามเวลาเข้าบ้านก็เราก็ทำตัวเหมือนเดิมครับก็พยายามแบบ กระตุ้นนะครับกระตุ้นตัวเองให้แบบ กระปรี้กระเป๋าแล้วก็แบบสดใสอะพี่แล้วคุณพี่ผมมีพี่สาวสองคนทั้งสองคนก็ทำเหมือนกันครับแล้วก็พยายาม หาวิธีการต่างๆมาบอกให้คุณพ่อทานข้าวแล้วก็ให้ออกจากบ้านไปเดินเล่นครับเขาชอบทำสวนชอบขับรถชอบอะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายามพาเขาไปนั่งรถเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างค่ารักษามันเยอะขนาดไหน
อะไรนะครับ
ค่ารักษา
ค่ารักษาที่เราต้องเตรียมตัวไว้
เยอะเยอะเยอะครับเพราะว่า เออมันมียาตัวหนึ่งแต่ผมจำชื่อไม่ได้แล้วครับถ้าเกิดว่าใช้ยาตัวเนี้ยผลข้างเคียงมันจะน้อยกว่า
คีโม
คีโมใช่ใช่ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะก็ต้องอยู่ที่ร่างกายแล้วก็จิตใจคุณพ่อว่าเขาพร้อมไหมแต่คือยาตัวเนี้ยตอนหนึ่งโดสมันสูงมากพี่ ค่าใช้จ่ายต่อโดสมันสูงมากซึ่งต้องใช้แบบเป็นคอร์สเลยครับ ครับผมก็เลยต้องเตรียมทุกอย่างไว้ก่อน
ซึ่งหนึ่งพอประมาณคร่าวๆไหมคะประมาณ6
ครับ
หลัก
ตอนหนึ่งเข็มอะครับตอนหนึ่งเข็มหกหลักครับพี่ ตอนหนึ่งเข็มหกหลัก
ซึ่งต้องใช้กี่เข็ม
อันนี้คุณหมอเขายังไม่บอกครับแต่ว่าเขาก็บอกว่าคือผมมีรุ่นพี่ที่เป็นหมอเขาบอกว่าโหเตรียมไว้เลยแชมป์อะไรอย่างเงี้ยครับเตรียมพร้อมไว้เลยดีกว่าครับ
ทีนี้ในส่วนของคดีของคุณพ่อคือจบไปแล้ว
คดีที่อุบัติเหตุเมื่อปี2020จบแล้วนะครับ
คู่กรณีได้จ่ายค่าชดเชยอะไรตามศาลสั่งอะไร
ใช่ใช่ครับทุกอย่างคือจบแล้วเขารับผิดชอบทุกอย่างแล้วครับ
แต่ทีนี้คดีใหม่ที่แชมป์เพิ่งฟ้องไปอันนี้คือยังไง
อันนี้คือเป็นเขาผิดสัญญาประนีประนอมยอมความครับ ใช่ครับแล้ว ผมก็ ทวงทวงทวงครับแล้วเขาก็เหมือนกับผลัดไปเรื่อยๆครับผมก็เลยมีการทำสัญญาประนีประนอมยอมความขึ้นมาครับผมทางเขานะครับแล้วก็เขาก็ มีการเซ็นสัญญาประนีประนอมยอมความครับแล้วทีนี้พอเซ็นปั๊บ เขาก็ยังไม่มีการจ่ายเงินมาตามสัญญาครับครับผม
ประสาน
ใช่ผมก็เลยปรึกษาพี่ทนายตั้มครับผม
ค่ะ
ครับ
ขอถามไหมคะระยะเวลาที่มันขาดหายไปที่เขาไม่ยอมจ่ายประมาณ เขายืมไปตั้งแต่ตอนไหน
โหผมทวงมาหลายเดือนเหมือนกันนะครับผมทวงมาหลายเดือนเหมือนกัน ทวงมาสักพักเลยครับนานนานเป็น
เขาอ้างว่ายังไง
แล้วอย่างตัวเลขมันกี่หลักอะครับผม
ตัวเลขเจ็ดหลักครับพี่เจ็ดหลักเจ็ดหลัก
อืม
ซึ่งมันเป็นเงินก้อนที่เราต้องใช้จริง
ใช่ครับซึ่งมันเป็นเงินก้อนที่แบบคือบ้านผมมาต้องบอกก่อนว่ามีคนแก่อยู่หลายคนที่ครับมีคุณยายครับคุณแม่ครับแล้วคุณพ่อตอนนี้คุณแม่ก็เหมือนกับ ไปตรวจร่างกายครับแล้วก็เจอ ก้อนเนื้อในปอดอีกคนนึงเมื่อ ประมาณอาทิตย์ที่ผ่านมาครับก็กำลังเจาะก้อนเนื้อนี้แล้วก็ตรวจว่าเป็นหรือเปล่าครับเพราะว่าคุณแม่ผมเป็นครูครับแล้วก็ใช้ชอล์กมาทั้งชีวิตอะครับเขียนกระดานอะใช่ครับ
อันนี้ในเรื่องเงินส่วนเงินพอเราโพสต์ไปแล้วเขาได้ติดต่อเราไหมหรือว่าเขา
เออ อันนี้ให้เป็นเรื่องของทางศาลนะพี่ใช่ใช่ครับพี่ผมต้องขออภัยด้วยเพราะผม อาจจะพูดไม่ได้เยอะเพราะว่า มันยังอยู่ในขั้นตอนใช่ใช่ครับถึงขั้นตอนศาลครับ
ก็คือดำเนินการทางกฎหมาย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แต่พี่แชมป์อยากบอกอะไรเขาไหมเพราะว่าเรา
หรือเราได้คุยกับเขาไหม
แล้วตอนนี้เราได้คุยกับทางคู่กรณีเราบ้างหรือยัง
ก็ถ้าอยากบอกได้พี่ผมก็เหมือนใน โพสต์เลยครับพี่คืนเงินผมเถอะครับ คือผมมีเรื่องต้องใช้เงินจริงๆครับคือ ถ้าคุณแม่ผมตรวจเจออีกคนนึงพี่มันก็ต้องเตรียมมาเยอะพี่
อืม
ครับ
ซึ่ง
อะไรพี่
ขอโทษนะคะตอนนี้ภาวะการที่บ้านเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ที่บ้านก็ ถ้าถามว่า โอเคไหมผมก็ยังมีงานอยู่ครับ
อืม
ก็ ก็ตอนนี้ก็ยังแบบ ก้ำกึ่งก้ำกึ่งครับพี่แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งที่มันต้องใช้เป็นก้อนใหญ่ๆขึ้นมาครับ ใช่ครับ ก็คงต้องหาให้ได้พี่
อย่างสามพี่น้องจะต้องคุยยังไงกันบ้างเพราะว่าตอนนี้ก็แชมป์ก็เป็น เราหลักก็เป็นผู้ชายคนเดียวที่แข็งแรงที่สุดมันต้องคุยหรือต้องให้กำลังใจกับพี่สาวทั้งสองยังไงบ้าง
เออก็เป็นการกระทำมากกว่าพี่ก็แบบก็บอกว่า คือก็บอกว่าพวกเองต้อง จะคุยกันเองกับเราเงี้ยครับพวกเองต้องห้ามดาวให้พ่อเห็น
อืม
ห้ามแบบห้ามซึมห้ามอะไรนะทำทุกอย่างให้เป็นปกติครับผมแล้ว ก็คุยกันมากขึ้นกอดกันมากขึ้นครับให้กำลังใจกันมากขึ้น ครับผม
แชมป์มีถามตัวเองไหมว่าในช่วงที่ผ่านมา3-4 ปีที่ผ่านมามันเจอแต่เรื่องหนักๆทั้งนั้นมัน
ถาม
ไหวไหมเออ
ยังไงบ้าง
พี่ผมถามตัวเองบ่อยมากว่า หลังโควิดมาทำไมแบบ ทำไมชีวิตเล่นผมแรงจังครับตั้งแต่ คุณพ่อผมรถชนครับแล้วก็มาคุณยายผมล้มขาหักผมมีคุณยาย2คนครับผมยายผมล้มขาหัก1คนและอีกคนนึงก็จากไป2 ปีที่แล้วครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มาแบบคุณพ่อป่วยเป็นมะเร็งแล้วนี่คุณแม่ก็กำลังลุ้นอยู่ว่าเป็นหรือเปล่าครับแบบ3-4 ปีนี่คือ 5-6 เรื่องเลยครับใช่ครับ
อะไรที่ทำให้เรามีสติ
ทุกครั้งที่
กำลังใจ
แล้วมีกำลังใจ
ยืนอยู่
ทุกวันนี้
ก็คนที่บ้านนี่แหละครับคนที่บ้านผมโชคดีที่ว่าครอบครัวผมค่อนข้างแบบ ค่อนข้างสามัคคีมากครับทั้งพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ฝั่ง ญาติฝั่งแม่ญาติฝั่งพ่อทุกคนจะสามัคคีหมดเลยครับทุกคนก็เหมือนกับคอยให้กำลังใจกันนะครับครับผม
ทุกครั้งที่เข้าบ้านมันจะต้องบอก ว่าพอเข้าไปแล้วมัน
ต้องต้อง
เหนื่อยมาจากอะไรเหนื่อยมาจากงานแต่พอเปิดประตูเข้าบ้านไปคือมันจะต้องแบบพุชตัวเอง
แข็งแรง
ครับคือมันเป็นอย่างนี้เลยพี่สมมติว่าเดินเข้าบ้านจอดรถปั๊บมันจะไม่ได้ลงรถเลยพี่มันต้องแบบ
อืม
ฮึบหนึ่งที
ใช่มันต้องฮึบหนึ่งทีแบบหนักๆเลยครับแล้วก็บอกตัวเองว่า ห้ามดาวเด็ดขาด ครับแล้วก็เข้าบ้านแล้วก็เอ้ทุกอย่างปกติ
มันมีจังหวะ
แบบ
แสดงว่าก่อนที่ลงจากรถมันเคยมีร้องไห้ในรถ
โอ้โหบางทีก็ขับรถไปก็มีครับมีครับบางที เออเล่นละครแล้วสมาธิหลุดก็มีพี่เพราะว่ามันเป็น
กังวล
ใช่มันกังวลแล้ว คือบ้านผมมีกล้องวงจรปิดนะผมก็ดูทั้งวันนะไม่อันเป็นทำอะไร ครับพี่
แต่เราเข้มแข็ง
ยังไหวอยู่
ไหวไหวพี่ไหวไม่ไหวไม่ได้
ต้องไหวใช่ไหม
<laughs> ไม่ไหวใช่ครับไม่ไหวไม่ได้ไม่ไหวไม่ได้
ดีนะ
ครับพี่
โอเคขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณครับพี่ๆครับขอบคุณครับ